สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมกันก่อนเลย กับหนึ่งในคนที่เพื่อนๆน่าจะเป็นกังวลใจกันมากที่สุดณเวลานี้อย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สัน อย่างที่เพื่อนๆคงทราบกันดีว่ากัปตันทีมของเรานั้นได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในจังหวะที่พยายามจะหนีการเข้ามากดดันของอับดุลลายดูคูเล่เยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ของเราเองนั้นได้ออกมาเปรยเอาไว้แล้วตั้งแต่หลังเกมว่าอาการของเฮนเดอร์สันนั้นดูไม่ดีเอาเสียเลยและเขาก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาหนีบล่าสุดมีรายงานข่าวจากเดอะซันที่อาจจะสร้างความวิตกเป็นกังวลให้กับแฟนบอลทั้งหลายเป็นอย่างมากออกมาว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดหากเฮนเดอร์สันต้องถึงขั้นที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บดังกล่าวน่าจะทำให้เขาต้องพลาดการลงสนามช่วยทีมยาวถึง 12 สัปดาห์หรือ 3 เดือนซึ่งก็จะหมายความว่าเขาจะต้องปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปโดยปริยายนั่นเองหากเป็นไปตามนี้ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อสโมสรของเราเท่านั้นแต่มันก็ยังมีโอกาสที่เฮนเดอร์สันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการไปลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรกับทีมชาติอังกฤษตอนช่วงซัมเมอร์ด้วย อย่างไรก็ตามตามการรายงานข่าวจาก The Athletic สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ประเมินว่าในเคสที่ดีที่สุดเฮนเดอร์สันจะต้องพักฟื้นเป็นเวลา 4-6 สัปดาห์โดยอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของเขานั้นรุนแรงในระดับที่ 2แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นหมายความว่าเขาจะต้องไม่เข้ารับการผ่าตัดซึ่งในเคสนี้เขาจะต้องพลาดการลงสนามช่วยทีมรวม 6 เกมด้วยกันและจะกลับมาลงสนามได้ในช่วงหลังเบรกทีมชาติตอนปลายเดือนมีนาคมต่อเนื่องถึงช่วงต้นเดือนเมษายน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมกันไปแล้วข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นที่ต่อเนื่องกับนักเตะคนอื่นๆกันบ้าง เมื่อวานนี้ทีมของเรากลับมาลงสนามฝึกซ้อมกันแล้วและมันก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจซึ่งเราจะสามารถสังเกตเห็นกันได้จากสนามซ้อมของสโมสรและผมจะไล่เลียงให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน เริ่มต้นจากข่าวดีกันก่อนเลยอย่างที่ผมได้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าดีโอโก้ โชต้าแนวรุกขวัญใจคนใหม่ของเรานั้นน่าจะกลับมาลงสนามซ้อมเต็มสูบกับเพื่อนร่วมทีมได้ในวันพุธ ในการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามการรายงานข่าวที่ออกมานั้นเมื่อเราได้เห็นโชต้าลงสนามซ้อมเต็มสูบกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังหายหน้าจากทีมไปนานร่วม 3 เดือน โดยปกติตามมาตรฐานของเยอร์เก้น คล็อปป์นั้น นักเตะที่จะกลับมาลงสนามให้กับทีมได้นั้น จะต้องได้ซ้อมเต็มที่กับทีมอย่างน้อย 2 session ดังนั้นเราจะต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะพร้อมกลับมามีชื่อติดทีมในเกมพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนสุดสัปดาห์นี้หรือไม่ ทว่าตามการคาดการณ์ของสื่อในเบื้องต้นก็เชื่อว่าเกมที่มีความเป็นไปได้มากกว่าที่โชต้าจะหวนกลับมาคืนสนามอีกครั้ง น่าจะเป็นนัดถัดไปในการเจอกับเชลซีมากกว่า อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะทำให้เพื่อนๆ ใจชื้นขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็คือการที่เราได้เห็นเวอร์กิล ฟาน ไดจ์คปราการหลังคนสำคัญของเรานั้น กลับมาลงสนามซ้อมบนพื้นหญ้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เขายังคงแยกซ้อมเดี่ยวจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ แน่นอนว่าการได้เห็นพัฒนาการในการฟื้นตัวของเขาเช่นนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่าดีใจอย่างยิ่ง และดาวเตะดัชแมนเองก็ใช้เวลาน้อยกว่านักเตะทั่วไปที่มีอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดแบบนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้มีข่าวดีไปเสียหมดสำหรับสิ่งที่เราได้เห็นจากสนามซ้อมของเราเมื่อวานนี้ เพราะหากสังเกตกันให้ดีจะพบว่ายังคงไร้เงาของฟาบินโย เขาได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อ และแม้ว่าคล็อปจะยืนยันว่าอาการไม่ได้หนักหนาอะไร แต่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็พลาดการลงสนามช่วยทีมมาแล้วถึง 3 เกมติดต่อกัน อันที่จริงแล้วฟาบินโยกลับมาลงซ้อมในยิมได้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่สำหรับการฝึกซ้อมในสนามเมื่อวานนี้เราก็ยังไม่เห็นภาพของเขาเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูข่าวที่ขึ้นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งของบิลสื่อชื่อดังจากประเทศเยอรมันกันบ้างดีกว่า พวกเขาระบุว่ามันมีโอกาสสูงถึง 68% ที่เยอร์เก้น คล็อปจะก้าวลงจากตำแหน่งนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเพื่อไปรับงานคุมทีมชาติเยอรมันในปี 2022 ขณะเดียวกันพวกเขาก็มีการประเมินเอาไว้อีกว่ามันมีโอกาสเพียง 30% เท่านั้นที่คล็อปจะอยู่ทำหน้าที่เป็นกุนซือของลิเวอร์พูลต่อไปจนกระทั่งครบสัญญาในปี 2024 หากมันเป็นไปตามการประเมินดังกล่าวข้างต้นของบิลจริง ก็หมายความว่าคล็อปจะเข้าไปสานงานต่อจากโยอาคิม เลิฟ บุนเดสเทรนเนอร์หลังเสร็จศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์นั่นจะประจวบเหมาะพอดีกับตอนที่เลิฟหมดสัญญาการคุมทัพอินซีเหล็กหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กัน ก็จะเปิดทางให้คล็อปเข้าไปทำหน้าที่แทน กรอบเวลาดังกล่าวดูจะเหมาะเจาะเสียเหลือเกิน เพราะหากเป็นไปตามนี้คล็อปเองจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 และมีเวลาพักผ่อนราว 6 เดือน อย่างที่เจ้าตัวได้ตั้งใจเอาไว้มาโดยตลอด ก่อนจะเริ่มงานกับทีมชาติเยอรมันแบบเต็มตัวในช่วงต้นปี 2023 อย่างไรก็ตามมันยังมีอีกปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้เขายังคงทำหน้าที่เป็นกุนซือของลิเวอร์พูลต่อไป นั่นก็คืออุลล่าแซนดร็อกภรรยาของเขานั่นเอง หากเพื่อนๆจำกันได้ฟิลทอมสันอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้เคยออกมาเปิดเผยว่าอุลล่านี่แหละที่เป็นคนแนะนำให้คล็อปปฏิเสธรับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากเดวิดมอยมาแล้ว และมันก็เป็นเธออีกเช่นเดียวกันที่สนับสนุนสามีอย่างเต็มที่ตอนที่ได้รับการติดต่อทาบทามจากลิเวอร์พูลเข้ามาจนสุดท้ายเขาได้สร้างตำนานให้เกิดขึ้นมากมายที่แอนฟิลด์ ในตอนนี้อุลล่าเองก็แฮปปี้กับชีวิตที่เมอร์ซี่ไซด์เป็นอย่างมากและเธอจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจอนาคตของคล็อปอย่างแน่นอนที่สุด ก่อนหน้านี้ตัวคล็อปเองก็ได้ออกมายืนยันว่าเขายังไม่มีความคิดที่จะอำลาสโมสรไปแต่อย่างใดเพราะรายงานข่าวของบิลดังกล่าวข้างต้นนั้นพวกเขาก็ยอมรับว่ามันเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของกุนซือของเราอีกเช่นเดียวกันแต่คราวนี้มาเป็นอดีตผู้จัดการทีมอย่างราฟาเอลเบนิเตสกันบ้าง เขาเคยคุมทัพที่แอนฟิลด์ระหว่างปี 2004 ถึง 2010 และนำทีมผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ในปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลมาแล้วเมื่อปี 2005 ในตอนนี้เบนิเตสยังคงว่างงานอยู่หลังแยกทางกับต้าเหลียนยี่ฟางและล่าสุดกีเยมบาลาเก้กูรูฟุตบอลชื่อดังก็ออกมาเปิดเผยว่านายใหญ่ชาวสเปนิชตั้งใจที่จะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในสักวันหนึ่งในอนาคต อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะสโมสรของเราเองนั้นยังไม่มีแผนการแยกทางกับนายใหญ่ชาวเยอรมันแต่อย่างใด ราฟาเอล เบนิเตสยังคงมีความรู้สึกว่าเขายังมีงานที่ทำไม่เสร็จกับลิเวอร์พูลและนั่นก็คือสิ่งที่ผมพูดมาโดยตลอด บาลาเก้กล่าว ราฟาอยากกลับมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่งบางทีอาจจะเป็นช่วงที่สโมสรเผชิญหน้ากับวิกฤตแต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ บางทีอาจจะเป็นเวลาที่สโมสรต้องการคนที่มีบุคลิกที่แข็งแกร่งเพื่อเข้ามานำทางนาวีลำนี้ให้เดินหน้าต่อไปแต่ในตอนนี้เมื่อดูจากแนวทางของเจ้าของสโมสรเยอร์เก้น คล็อปและทุกๆอย่างแล้วสถานการณ์แบบนั้นยังไม่เกิดขึ้น คุณคิดกันจริงๆเหรอว่าในเวลานี้จะมาถึงช่วงสิ้นสุดของยุคของเยอร์เก้น คล็อปแล้วคุณจะต้องมองในภาพที่กว้างขึ้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงไปคิดแบบนั้นกันได้อย่างไรเอาจริงๆเลยนะข่าวที่บอกว่าคล็อปจะอำลาสโมสรไปในเวลานี้นั้นน่าขันอย่างมากมันดูงี่เง่าและไร้สาระจริงๆที่ผู้คนมาพูดถึงอนาคตของลิเวอร์พูลที่ไม่มีเยอร์เก้น คล็อปณเวลานี้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับบทสัมภาษณ์ของสตีเฟ่น เจอร์ราร์ดอีกหนึ่งแคนดิเดตสำคัญที่ได้รับการคาดหมายอย่างกว้างขวางว่าจะเข้ามาสานงานต่อจากคล็อปในอนาคตกันบ้างเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงปรัชญาการทำทีมของเขาและแผนการในการซื้อตัวตามสไตล์ที่ตนเองได้ตั้งใจเอาไว้ ในเชิงของการเสริมทัพนั้น เราจะต้องมีนักเตะในแต่ละคนตามบทบาทและแนวทางการเล่นของเรา และเราก็มีระบบการเล่นที่ค่อนข้างจะชัดเจน แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างในบางเกม หรือการเจอกับคู่แข่งบางสโมสร เจอราร์ดกล่าว ผมถูกสอบถามเข้ามาเยอะ และผมก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับผมในเชิงของปรัชญาก็คือ เราจะไม่ยึดติดกับปรัชญาเดียว และเราก็จะไม่โกหกตัวเอง ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับงานของคุณนะ ว่าคุณทำงานที่ไหน ขอยกตัวอย่างเรนเจอร์คืองานแรกของผม ลากผมคิดว่าเราจะต้องไปเล่นเกมลับลึก มันก็คงจะไม่ work เรามีวัฒนธรรมและเรื่องเหล่านี้ก็ต่อรองไม่ได้ ในหัวของผมแล้วมันมีรูปแบบการเล่นที่เราต้องการอย่างชัดเจน นั่นก็คือการที่เราต้องทำให้เราเป็นทีมที่ใครต่างก็ไม่อยากมาเจอ เราต้องเล่นอย่างดุดัน และมีทีมที่บริหารจัดการได้ดี เราต้องเล่นแบบ entertain คนดู ยิงประตูให้ได้เยอะ และมีความคิดสร้างสรรค์ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้น หากเราต้องไปเจอกับทีมอย่าง FC ปอร์โตหรือเบนฟิก้าที่ซึ่งพวกเขามีนักเตะที่แพงกว่าเรา และมีประสบการณ์มากกว่าเรา ผมก็คงจะใช้แผนการเล่นแบบเดิมที่ใช้กับทีมท้ายตารางของสกอตติชพรีเมียร์ชิพไม่ได้ ดังนั้นแม้เราจะมีปรัชญาและแนวทางที่คุณอยากจะเล่น แต่เราก็ต้องสามารถปรับตัวตามความจำเป็นของเกมได้ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ